สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More วันนี้เราก็จะมาติดตั้งไปไหนแล้ว Smart Plug นะครับผมนี่ก็คืออันนี้เราซื้อมาเพิ่มเราจะทำเป็น power strip หรือว่าไฟเส้นนั่นเอง แต่ว่าเราจะมาเซต Smart Plug ก่อนนะครับผมก็เลยจะมาทำเป็น EP แยกแล้วก็มาให้ดูกันว่าเซตกับ Hubitat หรือว่า Habitat เนี่ยมันทำยังไงกันบ้างนะครับผมไหนๆเราก็จะมาติดตั้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขออัดวิดีโอแล้วก็ทำให้เพื่อนๆดูกันไปเลยดีกว่าว่ามันทำยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคมา Record Screen เรียบร้อยแล้ว อันนี้นี่อันนี้ก็จะเป็น IP address ของเจ้าตัว Hubitat ของผมเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครติดตั้งตอนแรกเนี่ยเขาก็จะมีมาให้เหมือนกัน ก็ทำตาม step by step ของเขาเลยนะ เราก็จะมาในหน้านี้ เดี๋ยวอันนี้เราเตรียม รางปลั๊กพ่วงเอาไว้แล้ว แล้วก็เสียบปลั๊กเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งตัว Zigbee นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของ Xiaomi เนาะ ซึ่งจะมาใช้กับเจ้าตัว Hubitat เนี่ย มาดูกันว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะ เข้ามาที่ device ก่อนอื่นเลยเราต้องเสียบปลั๊กก่อน ง่ายสุดแล้ว คิดอะไรไม่ออกเสียบปลั๊กไป เรียบร้อย อันนี้ก็จะมีไฟกระพริบนะของเจ้าตัว Zigbee อันนี้เป็น Smart Plug รุ่น Zigbee นะ เราก็มากด Discovery Device ก็มา Zigbee ตรงนี้ แล้วก็ Start Zigbee Pairing นี่มันก็จะนับถอยหลัง 60 วินาที อันนี้คือใช้เจ้าตัว Hub ค้นหาอยู่นะ อ้าว เจอแล้ว เร็วมาก พูดอ้าว อันนี้คือกำลัง installation อยู่นะ คือ install อยู่นั่นเอง
Okay.
ระหว่าง install เดี๋ยวผมนี่ไงกำลังจะพาทัวร์เลยไม่เป็นไร ก็ label แล้วกันเป็น Xiaomi Outlet แต่ว่าเป็น Light Strip แล้วกัน โอเค แล้วก็กด save ไปเลยนะครับผม มาลองใช้กันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มีสาย USB Type C อึ๊บพร้อมเสียบกับมือถือของเรานั่นเอง อันนี้เรากด save ไปแล้วเนาะ เราก็มาตรง device เลยครับผมด้านซ้ายเนี่ย เราก็มาหาชื่อตะกี้มันเป็น Xiaomi ใช่ไหม นี่ Xiaomi Light Strip Outlet ก็กดเข้ามา อันนี้คือใช้เป็นแบบ manual นะ ลองดูกันดีกว่า ก็กด on off ไม่ได้ มันค้นหาถูกตัวปะเนี่ย อ้าว ผิด device name Aquara Wall Switch อันนี้ไม่ใช่นะผม เดี๋ยวเราต้องหาตัวที่ถูกให้มันเนี่ย type มันไม่ใช่ตัวนี้นะแหมก็ว่าเจอเร็วเหลือเกิน แล้วก็เลื่อนลงมาเลย Xiaomi อันนี้จะเป็น user คือไอที่ผม add เองนะ ตอนแรกอะ่ะ มันจะไม่มี device ตัวนี้ โอเค เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม Xiaomi โอเค เจอแล้ว Xiaomi Zigbee Outlet นะครับผม ก็กด save device ไป โอเค มาลองดูกันเลยดีกว่าว่าใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่แล้ว กด on นี่ แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ผมชาร์จแล้ว ก็กด off นี่มันก็ได้ยินเสียงตัวเนี้ยปลั๊กดังแก๊กเรียบร้อยแล้วง่ายมากไม่ถึง 5 นาทีเลย อันนี้ก็ การเชื่อมต่อหรือว่าการ add อุปกรณ์ของ Xiaomi กับเจ้าตัว Hubitat หรือ Hubitat นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีตัว driver หรือว่าไม่มีตัวแอปให้ add นะ อันนี้พูดอาจจะงงเดี๋ยวผมขอโชว์ให้ดูเลยดีกว่า กด Ctrl ปุ๊บมา ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันต้องมาตรง driver code นะตอนแรกเนี่ยไอ้พวกนี้คือผม add มาเองหมดเลยนะ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยก็ง่ายมากๆ เข้าไปในเว็บ Hubitat เข้าไป แล้วก็เข้า Community นะครับผม นี่ หลังจาก Community แล้วเนี่ยก็อันนี้จะเป็นแหล่งพูดคุยหรือว่าใครมีปัญหาหรืออยากสอบถามข้อมูลเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้นะครับผม เขาตอบกลับเร็วมากๆ เหมือนมี community ที่เขาคอยแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้กันนะฮะอะไรประมาณนี้ มา เราก็ลงเสี่ยวมี่เข้าไป นี่ Xiaomi Device Zigbee Driver อันนี้เราก็จะเป็นโค้ดที่เขามาแชร์ให้เรานะครับผม อันเนี้ย search มาง่ายมากๆ เราก็จะเจอโค้ด อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเยอะมากๆ สมมติว่าตัวเนี้ยเป็น Xiaomi Motion Sensor Xiaomi Aqara Temperature อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ผม add ไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะสมมุติให้ดูนะครับ เขาเขียนว่า code here ใช่ไหม แล้วก็ชึบคลิกขวา Open ขึ้นมา อันนี้จะเป็น Smart Plug นะ ซึ่งไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน มันก็จะมีโค้ดเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมไม่ต้องตกใจเราแค่
Okay.
นี่ Copy ทั้งหมด แล้วก็Ctrl C Ctrl V แค่นั้นเองง่ายมากๆ แล้วก็มาตรง driver code นะครับผม แล้วก็ new device new driver แล้วก็ Ctrl V Ctrl V ไป แล้วก็กด save ไปเลย ลองดูว่าจะเจอหรือเปล่า อันเนี้ย new driver กำลังค้นหาอยู่เนี่ยเจอแล้ว Xiaomi Original Motion Sensor แค่นี้เองง่ายมากๆ หลังจากที่เราเจอ driver แล้วเนี่ย เวลาเราค้นหาอุปกรณ์ตั้งแต่แบบที่ผมทำตอนแรกมันก็จะเจอเลย หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยหาอุปกรณ์ไม่เจอในนี้ใช่ไหมเนี่ย ข้างล่างเขามีอุปกรณ์ Xiaomi อีกเยอะมากๆเลยนะ ที่สามารถ add ได้ นี่เดี๋ยวผมไปแบบช้าๆดีกว่า คือโคตรเยอะ แล้วก็มีตัว Smart Plug อันนี้ด้วยนะ แต่ผมขี้เกียจหา เอาเป็นว่ามันทำแบบนี้แหละ แต่ว่าผมโชว์ตัว motion sensor ไว้ให้นะ โอเคครับผมมาลุยธุรกิจของเรากันต่อเลยดีกว่าที่จริงมันก็หมดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมปิดหน้าจอไว้ แล้วก็กด on นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้คือผมเสียบตัวชาร์จไฟนะ ก็ มี message เข้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นการ add อุปกรณ์เนี่ยก็เรียบร้อยไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้เป็น automation กันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือ เราเอาเป็นตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ เป็นตัว door open นะครับผมเป็นตัว bedroom ตอนนี้เราอยู่ใน door sensor โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน bedroom นะ แล้วผมตั้งใจจะให้เวลาประตูห้องนอนผมเปิดเนี่ย ก็ให้ตัวปลั๊กอันนี้ทำงาน ก็จะเป็น door sensor bedroom อันนี้ ผมได้ตั้งเอาไว้แล้วเนาะก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นการวาง automation ต่างๆนะซึ่งผมได้เซตเอาไว้หมดแล้ว มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครจะเล่นหรือว่าใครจะใช้เนี่ย คือแนะนำเลยมันใช้ค่อนข้างแรงแล้วก็ work มาก คือแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าปัญหาเดียวคือต้องใช้เวลาศึกษามันนิดหน่อยนะครับผม คือมันไม่ได้ง่ายแบบ กดอันนี้ไปอันนู้นแล้วก็กดคำสั่งได้เลยอะไรเงี้ย มันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมตั้งเอาไว้ก็คือตั้งแต่เวลาเนี่ย4โมงถึง5ทุ่มเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเนี้ยมันก็จะขึ้น true อันนี้คือตอนนี้เวลาประมาณ2ทุ่มครึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าประตูเปิดหรือว่า contact sensor ที่ตรงประตูเนี่ยมันเปิดนะ เราก็จะให้ bedroom light bulb อันที่ 1 2 3 เปิด เราก็จะมีYeelight ตรงนี้ด้วยไฟสีน้ำเงินตรงเนี้ยจะให้มันติด เราจะมา add action นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็จะเป็น control switch แล้วก็เลือกเป็น turn on turn switch on นะครับผม แล้วก็หาตัวนี้เนาะ มันก็จะเป็น Xiaomi Light Strip Outlet เรียบร้อย เราอยากจะให้เท่ๆใช่ไหมไม่อยากให้เปิดประตูทีเดียวเนี่ยมันเปิดหมดเลย แล้วก็delay สัก อันนี้ผมตั้งเอาไว้ 1.5 อันนี้เอาเป็นสัก 2.5 เอาเป็นสัก 3 แล้วกัน จัดไป 2.5 ดีกว่า โอเค มีการสับสนในตัวเองเล็กน้อยนะครับ ก็กด done เรียบร้อย อัปเดต อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ set automation เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้ดูดีกว่า ก็ขอปิดตัว Yeelight Strip ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไฟสีน้ำเงินออกแล้ว แล้วก็ตัวนี้มันชาร์จอยู่หรือเปล่านะ โอเค ไม่ได้ชาร์จอยู่เนาะ เดี๋ยวผมขอตั้งไว้ตรงนี้ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมปิดไฟให้ด้วย ลองดูกันเลยดีกว่าว่าเปิดแล้วเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่า อันนี้เดินมาตรงประตูแล้วเปิดชึบ delay 1.5 วิ นี่ไฟขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวนี้ ผมไม่ได้ตั้งเสียงไว้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวขออีกทีนึง เปิดเสียง เปิดเสียง โอเค แล้วก็ปิด light strip นะครับผม นี่ไงพอเปิดเสียง message ก็เข้ารัวๆ โอเค เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็ปิดอึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวผมขอเอาออกมาถ่ายแยกดีกว่านะครับ เผื่อจะมองไม่เห็นภาพก็คือตรงนี้ชืบ ตรงนี้ก็จะเป็น door sensor นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูเนี่ย เราเซตไว้ให้หลอดไฟ3ดวงนี้ติด แต่อันนี้ติดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีตัว Yeelight อยู่ตรงนู้น แล้วก็จะมี smart plug นะ เดี๋ยวผมลองเปิดประตู เปิดประตู ฮึบ แล้วก็ 1.5 วิ นี่ พอผ่านไป 3 วิตัวนี้ก็จะขึ้นนะ 1.5 วิของผมคือตัวนู้น โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทำงานเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นการ set automation แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้จะมาใช้แบบนี้นะ เราจะมาใช้เป็น light strip แบบนี้นี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่ของ Yeelight มันเป็นราคาถูกใช่ไหมเราก็เลยต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย เดี๋ยวรอติดตาม
Okay.
EP หน้ากันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าใครชอบ gadget หรือว่าสาระ smart home แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย